วุ่นวายที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าบ้านหลังนี้แต่ว่าปมเหตุมันมาจากจุดเริ่มต้นที่จะมาที่บ้านหลังนี้แต่ให้เดี๋ยวให้ไปดูคลิปกันก่อนว่ามีชายฉกรรจ์4คนเนี่ยบุกมาถึงบ้านหลังนี้แล้วตะโกนด่าทอกับเจ้าของบ้านที่เขาอยู่ด้านในก่อนจะปาข้าวของกันมีทั้งมีดขอดายาเต็มไปหมดและมีเสียงปืนด้วยค่ะ
ครับ โอ้โห ครับ
เจ้าคือฟังความข้างเดียว
ข่อยนี่นะเอาข่อยว่าดีดีข่อยว่าเฮ็ด เจ้า มึงกินน้ำกันบ่ กินเนื้อกันบ่กูถามมึงเลย เป็นไรที่กินกันเหตุผลอย่าง
เอาแล้วมันตีหย่อนนี่ยังเจ้าเอามันตีหย่อนนี่ยัง
มึงเสียกูไปเอาอย่าง ไม่กูไปเอาอย่าง เออ เดี๋ยวมึงไปถามมากูเนี่ยมันโทรมาหากูหัน โทรหากูหันนี่
ว้าย
กองจอพิษเห็นไปเฝ้าเร็ว
โอ้โหนี่แหละค่ะคือตอนแรกเนี่ยเหมือนยืนแค่ชี้หน้าด่ากันก่อนเถียงกันเห็นไหมฝั่งนู้นเนี่ยเขาอยู่กันนอกรั้วบ้านคนอยู่ด้านในที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยก็เถียงกันไปเถียงกันมาเสียงลมมันดังมากคุณผู้ชมมันก็เลยอาจจะฟังไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาด่ากันเรื่องอะไร
ครับ อะฮะ ใช่ครับ แต่คนใส่แจ็คเก็ตเนี่ยเหมือนซ่อนอะไรไว้ข้างหลังนะ
ใช่ถูกต้องค่ะแล้วทีนี้เนี่ยพอจากการด่ากันไปด่ากันมาคุณเห็นไหมมีดขอยาวนั้นน่ะที่คนเสื้อดำอ่ะ
ครับ ถือไว้
โพกหัวแล้วยืนถือน่ะลากอยู่กับพื้นนั่นนะคะเดี๋ยวมันจะถูกปาเข้ามาใส่ในบ้านหลังนี้ค่ะอีกฝั่งหนึ่งคนที่อยู่ในบ้านก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะก็ต้องปาข้าวของออกไปเช่นเดียวกันนี่เนี่ยปามีดเข้าไปนี่นะคะผู้ชมชายฉกรรจ์เนี่ย4คนบุกเข้ามาที่หน้าบ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่บ้านตาหยวกอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีปากเสียงกับเจ้าของบ้านทีนี้พอปาข้าวของกันเสร็จปุ๊บโอ้โหคราวนี้มันบานปลายเพราะอะไรฝั่งนั้นเขาก็ปามีดขอไดญาติที่ถือเข้ามายาวเฟื้อยเลยนะพอปาเข้าไปเสร็จก็หนีกันไปเหตุการณ์เนี่ยเกิดสัก5 โมงเย็นของ30 เมษายนนะคะโดยก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็จะมีกล้องวงจรปิดตอนก่อนเกิดเหตุไว้อีกต่างหากด้วยข้างบ้านค่ะเขาบอกว่าจับภาพผู้ชาย4คนเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามา2คันนะเข้ามา2คันมากัน4คนจอดหน้าบ้านของทางฝั่งเจ้าของบ้านเขาแล้วก็โต้เถียงกันแล้วก็มีเสียงปืนปั้งดังขึ้นนัดหนึ่งด้วยก่อนที่จะเป็นการปาข้าวของปากันไปปากันมาตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะมีคนเจ็บนะคะเหตุการณ์นี้คนเจ็บที่ชื่อว่านายวิทยาหรือว่านายฟลุกค่ะอายุ 28 ปีเจ้าตัวเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืน
ครับ
ที่บริเวณกระดูกไหปลาร้าคือยังเคราะห์ดีนะคะคุณผู้ชมที่กระสุนน่ะมันไม่ได้เข้าหรือว่าฝังในแต่ว่าเลือดเนี่ยไหลออกมาก็เจอปลอกกระสุน.221 ปลอกด้วยเจ้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็มีดขอดาย่านั่นแหละค่ะ1เล่มนี่กระสุนเนี่ยแหละค่ะปั้งเดียวปั้งนี้เลยเข้าตรงบริเวณไหปลาร้าเขา ถามทางด้านของคนเจ็บคือฟลุกกับภรรยาเขาอายุ19นะเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยชายฉกรรจ์4คนที่ยืนด่าอยู่หน้าบ้านน่ะนะอย่างที่บอกว่าขี่มาถึงเสร็จก็มาถามหาฟลุกเลยแล้วก็บุกเข้ามาจะเข้ามาถึงในบ้านก่อนที่จะยิงก่อนค่ะแล้วทีนี้พวกเขาก็เลยพากันออกไปด้านหน้าเถียงกันแล้วก็ถูกเอามีดนั่นแหละอันเบิ่มที่ชี้อยู่เนี่ย ปาเข้ามาในบ้านเอาแล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรเนี่ยฟลุกเอาลองฟังดูหน่อยค่ะ
ครับ
รถมา
แล้วเขาว่าไง
คันละสองคนค่ะ แล้วเขามาเขาเรียกฟุกฟุกฟุกมึงออกมามึงออกมา
เออ
นี่ทีนี้ก็วิ่งเข้าไปในบ้านแล้วก็เห็นเขาถือปืนมาค่ะ
เออ ครับ
แล้วเขาก็เพื่อนเขาก็ยุบอกว่ายิงเลยยิงเลยแล้วเขาก็ยิงค่ะ
เขาตามเข้าไปในบ้านไหม
กำลังจะเหยียบเข้าไปแล้วหนูเดินออกมาพอดีค่ะ
ไม่แล้วฟุกตอนนั้นฟุกยืนอยู่ไหน
ยืนอยู่กลางบ้านค่ะ
โอ้ยิงเข้าไปในบ้านอย่างนี้เลยแต่ยืนอยู่ยิงจากข้างนอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกค่ะในฟลุกคนนี้เขาเคราะห์ดีจริงๆนะถึงแม้ว่าจะโดนกระสุนเนี่ย
ครับ
คือมันไม่ได้ฝังในอ่ะคุณบุ๊คแต่ว่าก็คือเลือดก็ออกแล้วค่ะจากแรงกระสุนตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วแล้วกล้องเนี่ยแล้วทั้งที่2คนเขาถ่ายเองด้วยแล้วมันยังมีกล้องวงจรปิดอีกก็จับภาพได้หมดแล้วค่ะมีทั้งหมด4คนด้วยกันในจอนในม่อนในแมนในเบนซ์คือก่อนหน้านี้4คนเนี้ยไปทำร้ายร่างกายน้องชายของฟลุกมาก่อนฟลุกก็คือคนเจ็บที่ถูกยิงเนี่ยนะคนนี้นะ
อืม ครับ ครับ อะฮะ
ไปมีปัญหากับน้องชายของฟลุกฟลุกก็เลยโทรไปจะไปเคลียร์แล้วก็จะไปถามว่าเนี่ยมาทำร้ายน้องผมทำไม 4คนนั้นไม่พอใจคิดว่าเอ้าฟลุกนี่จะแก้แค้นหาเรื่องแทนน้องเหรอ
ครับ อา ครับ
ได้ก็เลยชวนกันขี่มอเตอร์ไซค์บุกไปหาฟลุกถึงที่บ้านแล้วก็ก่อเหตุยิงปืนใส่ฟลุกทันทีจนได้รับบาดเจ็บค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าปามีดเข้ามาด้วยคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยนะคะก็ต้องให้ในฟลุกไปทำแผลที่โรงพยาบาลก่อนอย่างที่บอกว่ารู้แล้วนะตัวทั้ง4คนคนก่อเหตุเป็นใครก่อนที่ต่อมาเนี่ยในฟลุกเขาก็เข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ครับ
โดยในฟลุกก็ยืนยันว่า1ใน4คนที่เป็นคนยิงเขาอะชื่อว่าในจอนค่ะส่วนต้นเรื่องที่บาดหมางก็อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมคะเมื่อกี้แหละว่าเป็นเรื่องของน้องชายเขาที่ถูกกลุ่มเนี้ยมีเรื่องเขาก็แค่จะไปเคลียร์แต่กลายเป็นว่าดันมาโดนหาเรื่องซะเองฟลุกอ้างต่อแบบนี้ด้วยว่า1ใน4มีคนหนึ่งชื่อแมนแมนอะเคยชวนให้ไปทำอะไรเกี่ยวกับการค้ายาหา
ครับ อ๋อครับ
เมื่อฟลุกให้ข้อมูลแบบนี้ฟลุกบอกต่อด้วยแต่ผมมาปฏิเสธเพราะอะไรผมไม่ทำหรอกผมกลัวเรื่องนี้มันผิดกฎหมายแล้วผมมีครอบครัวแล้วและอาจจะเป็นอีกหนึ่งชนวนที่ทำให้ในแมนกับพวกไม่พอใจก็เป็นปัญหาบาดหมางกันมาตลอดเคยท้าทายกันในโซเชียลจนเรื่องราวบานปลายแล้วมามีเรื่องกับน้องผมอีกนี่แหละ เรื่องทางคดีตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานแล้วนะคะก็เรียกในจอนนะในจอนที่ถูกระบุว่าเป็นคนยิงเพราะฟลุกเขาบอกแล้วก็ม่อนแล้วก็แมนแล้วก็เบนซ์มารับทราบข้อกล่าวหาโดนพยายามฆ่าผู้อื่นบุกรุกเคหสถานแล้วก็เรื่องของพรบอาวุธปืนส่วนญาติค่ะของในแมนแมนนี่เป็นหนึ่งในกลุ่มคนก่อเหตุนะคะบอกว่าแมนเนี่ยติดต่อมาแล้วคือติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวแมนจะขอมอบตัวกับตำรวจเองเพราะสำนึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองก่อเหตุลงไปแต่คนอื่นๆตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาแต่อย่างที่บอกค่ะตำรวจเนี่ยออกหมายเรียกทั้ง4คนให้เข้ามาพบแล้วนะคะแต่จริงๆมันต้องสืบไปต่อที่ฟลุกบอกด้วยนะว่า
ครับ ใช่
มาชวนไปค้ายา
เรื่องของยาเสพติดนะฮะ
ใช่